หิวน้ำแล้วลืมเอามีดมาครับพี่น้อง ก็กินด้วยวิธีนี้ครับ กินน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากบ้านสวนฉลองชัยแล้วสดชื่นแซ่บซ่าครับพี่น้องมีกำลังวังชาขึ้นมาทันทีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า สุดๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านสวนฉลองชัยมาที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับพี่น้องนี่ครับอยู่ในมือของผมเนี่ยคือเครื่องประคบร้อนไฟฟ้าครับรหัสหมายเลขหนึ่งครับออกแบบมาอย่างดีครับอย่างสวยงามมากครับนี่ครับ สามารถประคบร้อนได้ทั่วร่างกายครับพี่น้องเดี๋ยวที่แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับพี่น้อง ลำดับที่สองครับพี่น้องนี่คือไม้นวดกดจุดคลายเส้นไม้นวดหลังนวดเอวแล้วครับเพื่อกดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับพี่น้องนี่ โอ้มีแหงเนี่ยเลยพี่น้อง อันนี้ รหัส หมายเลขสองครับพี่น้องนี่เดี๋ยวที่แนะนำวิธีใส่ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ หมายเลขสามครับพี่น้อง เปลี่ยนไม้นวดหลังนวดเอว กดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ รหัสหมายเลขสี่สิบสี่ครับ สี่สองตัวนี้แหละครับพี่น้องเนี่ย หัวด้านข้างเป็นประหลัดขิกเด้อนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ สวยงามมากครับพี่น้อง เบิ้งซื้อก็มีแห้งแล้วครับพี่น้องอย่าบ่ต้องนวดดอก โอ้ยคนออกแบบก็เข้าใจออกแบบเนาะครับพี่น้องเอ้ยเด้อโอ้มีแห้งมีแห้งครับพี่น้องเอ้ย จำรหัสไว้ให้ดีเด้อครับพี่น้องนี่ครับอันนี้ รหัส สี่สิบสี่ครับสี่สองตัวแล้วพี่น้อง อันนี้ลำดับที่สี่ครับพี่น้องเนี่ย เป็นไม้กดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ รหัสตองสี่ครับสี่สามตัวนี่แหละครับพี่น้องนี่ออกแบบมาอย่างสวยงามครับครับพี่น้องนี่หัวนี่เป็นด้านนี่เป็นประหลัดขิกครับพี่น้องอันนี้เป็นตุ้มขึ้นมาสองตุ้มเนี่ยครับ เบิ้งก็ซื้อก็มีแห้งแล้วครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว <laughs> วิธีนวดเดี๋ยวที่บอกวิธีใส่ต่อไปครับวิธี นวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับพี่น้อง ลำดับที่ห้านี่ครับพี่น้อง สวยงามมากครับพี่น้องนี่เบิ้งด้วยเนี่ยครับ เป็นประหลัดขิกทั้งสองข้างเลยครับนี่แล้วก็มีตุ่มอยู่สี่ตุ่มครับนี่อันนี้ได้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับเนี่ยใส่มองนี่ใส่นวดเท้าก็ได้ครับนี่ ถ้าต้อง ถ้าต้องการน้ำหนักก็กดลงเดี๋ยวที่แนะนำวิธีใส่ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ อันนี้ไม่กดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อรหัสหกเก้าครับพี่น้องเนี่ยจำรหัสไว้ดีนะครับเวลาสร้างสินค้าครับพี่น้องนี่ ถ้าถ้าต้องการที่ว่า น้ำหนักนี่ครับพี่น้อง ใส่สองมือกดลงลงก็ได้ครับ เดี๋ยวที่บอกวิธีใส่ต่อไปครับ เรื่องราวของผมนะครับพี่น้อง ผมเนี่ยครับเป็นโรคที่ว่า เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับ แล้วก็เป็นโรคเข่าเสื่อม เป็นรองช้ำด้านขวานี่ครับ ปวดไหล่ ปวดแขน ปวดข้อศอกนะครับ เป็นสารพัดแล้วครับพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นพวกนิ้วล็อกนิ้วอย่างนะครับเดี๋ยวผมที่บอกวิธีพี่น้องครับที่ว่าผมหายจากโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ได้ยังไงผมใส่อยู่สามวิธีครับพี่น้องก็คือออกกำลังกายบำบัดวิธีที่หนึ่งครับวิธีที่สองก็คือ นวดครับนวด ใส่มือบีบแน่ถ้ามือเจ็บก็ใส่เครื่องพวกนี้แหละครับ นะพวกที่ผมคิดค้นขึ้นมานี่แหละครับพี่น้องแล้วก็นวด แล้วก็วิธีที่สามวิธีที่สามเนี่ยพี่น้องคือใส่ ตัวนี้แหละครับ เครื่องนวดไฟฟ้าของฉลองชัยหมายเลขหนึ่งครับสามารถนวดได้ทั่วร่างกายได้ นวดได้ทั้งทั่วร่างกายเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมที่ เมื่อนี้ที่บอกวิธีไอ ออกกำลังกายบำบัดน้ำครับพี่น้องว่าที่ใส่ท่าใดแน่อย่างแน่เนี่ย เดี๋ยวเบิ้งคลิปให้จบได้พี่น้องที่ได้ได้ประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าผมด้วยประสบการณ์ตรงเนี่ยครับหายจากโรคพวกนี้ทั้งเบิดเลยครับพี่น้องก็เลยเอามาบอกพี่บอกน้องอยากให้พี่น้องหายน้ำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับนี่คือเครื่องประคบร้อนไฟฟ้าฉลองชัยหมายเลขหนึ่งครับ ราคา หนึ่งพัน บาท ส่งตรงถึงหน้าบ้านครับเดี๋ยววิธีการใช้งานนะครับพี่น้องข้อดีเนี่ยเครื่องประคบร้อนไฟฟ้าที่เป็นเตารีดแบบนี้นะครับพี่น้องคือหนึ่งเนี่ยความร้อนของมันคงที่ครับนะเวลา ประคบร้อนไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้องประคบร้อนถ้า ความร้อนมันอ่อนกำลังลงมันก็จะตัดแล้วก็จะเปิดเพิ่มไฟอัตโนมัติเลยครับพี่น้องนี่ครับ เครื่องประคบร้อนไฟฟ้าฉลองชัยหมายเลขหนึ่งนี่ครับสามารถประคบร้อนได้ทั่วร่างกายด้วยครับพี่น้องนี่คือถ้านวดด้านหลังจับจับด้านนี้ครับเป็นมือจับนี่ มือจับนี่มีอยู่สองจุดมันได้พี่น้องนี่ นี่นี่คือนวดด้านหลังครับพี่น้องนวดด้านหลัง นวดเอวนี่ครับพี่น้อง นวดที่เพื่ออย่างโรบอพี่น้องเพื่อให้เลือดลมมันเดินได้สะดวกครับพี่น้อง นี่คือนวดหลังนวดหลังก็จับนี่แล้วครับเดี๋ยวนวดหลัง จับนี่ นี่คือนวดหลังครับพี่น้อง โอ้มีแหงครับพี่น้อง หลังที่เป็นพังผืนกล้ามเนื้ออักเสบครับ นี่นวดแขน สามารถนวดได้เบิดทุกจุดทั่วร่างกายครับพี่น้อง ด้านหน้า ด้านหน้าก็จับนี่ครับมือจับออกแบบเป็นสองจังหวะนะครับพี่น้อง นวดด้านหน้า อันนี้นวดขา นวดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับนี่ถ้าไฟตัดมันก็จะเติมให้อัตโนมัติครับพี่น้อง นวดขา อันนี้นวดเท้าเด้อพี่น้องเนี่ยที่ ที่เป็นร่องช้ำนะครับเป็นร่องช้ำเนี่ยนวดเท้าก็วางไว้กับพื้นแล้วครับเนี่ยวางไว้กับพื้นเนี่ย วางไว้กับพื้น เห็นไหม นี่ครับใต้ส่วนน่องวางกับพื้นแล้วครับวางกับ ในนาสัมผัสนี่ครับจุดหนึ่งนวดได้ประมาณจาก สิบถึงสิบห้านาทีครับที่ดีครับพี่น้อง เฮ็ดซูเมื่อ ช่วงเวลากินข้าวแล้วประมาณสักสองสามชั่วโมงครับมานวด ที่ดีที่มีแห้งขนาดเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ สั่งเข้ามาครับ การซื้อขายก็เป็นการ บริการโอนเงินก่อนครับแล้วก็ส่งสินค้าตามที่หลังครับพี่น้องราคา หนึ่งพัน บาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวที่แนะนำผลิตภัณฑ์อันต่อไปครับ ลำดับที่สองครับพี่น้องคือไม้นวดหลังนวดเอว ฉลองชัยหมายเลขสองครับพี่น้อง ราคา ราคานี่ครับพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับนี่ วิธีนวดเด้อครับพี่น้องวิธีนวดก็ ทั้งที่เลยนี่ครับพี่น้องนี่คือนวดด้านหลังครับพี่น้อง โอ้มีแหงครับครับนี่ มีแหงครับครับนวดหลัง จังหวะนวดก็คือมีกดนวดขึงคายครับพี่น้อง กดนวดขึงคาย อันนี้คือนวดเอวครับพี่น้องกดนวดขึงคาย นี่ นวดเอว นี่ครับ นวดเอวก็กดนวดขึงคายครับ ตรงจุดเป๊ะเลยครับพี่น้องนี่ พอนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยเครื่องประคบร้อนไฟฟ้าของฉลองชัยหมายเลขหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นลำดับที่สามครับพี่น้องเนี่ย เป็นไม้นวดหลังนวดเอวกดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับของบ้านสวนฉลองชัยนะครับพี่น้องเนี่ย รหัสหมายเลขสี่สิบสี่ครับพี่น้องเวลาสร้างสินค้านี่ จำรหัสไว้ดีๆด้วยครับ ราคาเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้าบาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับ การซื้อขายก็เป็นการโอนเงินก่อนครับส่งสินค้าตามที่หลังครับพี่น้อง วิธีใส่ผลิตภัณฑ์นะครับพี่น้อง ไม่นวดหลังนวดเดี๋ยวนี่คือวิธีนวดหลังครับพี่น้องนี่ คล้ายๆกันกับ หมายเลขที่แล้วครับหมายเลขที่สองนะครับนวดหลังครับโอ้ยมีแห้งด้วยครับพี่น้องนี่ คือการกดนวดขึงคายครับพี่น้อง นวดเอวกันนี่เลย ครับ กดนวดขึงคายนะครับพี่น้อง การออกแบบไม่นวดหลังนวดเอวนี่ครับ ด้านข้างสองข้างเป็นเป็นรูปประหลัดฉิกด้วยครับพี่น้องเห็นมั้ยเนี่ย เป็นรูปประหลัดฉิกอย่างสวยงามแล้วครับเบิ้งซื้อก็มีแห้งแล้วครับสุขสุขใจแล้วครับบ่ต้องนวดก็หายแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ลำดับที่สี่ครับเป็นไม้ กดจุดคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเลยครับพี่น้องนี่ครับ นะรหัสตองซีเลขซีซีตัวเลยครับเบิ้งซื้อก็เป็นตามีแห้งแล้วครับพี่น้องนี่เป็นรูปประหลัดฉิกอย่างสวยงามเลยครับเนี่ยเนาะเบิ้งนั่นนะครับนี่ด้านข้างเป็นเป็นตุ้มสองตุ้มครับวิธีนวดครับวิธีนวดเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนวด ราคานะครับพี่น้องราคาสองร้อยห้าสิบบาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับ การซื้อขายก็คือเป็นการโอนต่างก้อนแล้วก็ส่งสินค้าตามที่หลังครับพี่น้อง เดี๋ยววิธีใส่งานครับวิธีใส่ผลิตภัณฑ์นะครับพี่น้อง นี่ครับถ้าถ้านวดแบบว่าต้องการน้ำหนักครับก็มีน้ำหนัก กดนวดขึงขายครับมีอยู่สี่จังหวะกดนวดขึงขายครับนี่ กดแล้วนวดแล้วขึงขายครับพี่น้องด้านนี้คือกันครับถ้าต้องการสอบสอบเนี่ยก็กด นวดขึงขายครับพี่น้อง โอ้ยมีแห้งครับพี่น้องเลย นวดแขน นวดขา นวดขานะครับถ้าต้องการน้ำหนักหลายก็ใส่ สองมือเลยครับกดครับกดนวดขึงคายครับ กดนวดขึงคายครับ ตามขาพี่น้อง กดนวดขึงคาย นวดเพื่อสลายทั้งผื่นครับ ทั้งผื่น เสร็จแล้วก็ตามด้วย เครื่องประคบร้อนไฟฟ้าของบ้านสวนฉลองชัยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมีแหงครับครับเบื้องเซนี่ครับเป็น มีแหงมีกำลังใจแล้วครับเสาแน่นอนครับหายแน่นอนครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ลำดับที่ห้าครับพี่น้อง อันนี้นี่ สวยงามมากครับพี่น้องเนี่ยผู้ออกแบบก็เข้าใจคิดเข้าใจออกแบบเด้อพี่น้องเลยเป็นรูปประหลัดจิกสองข้างเลยครับนี่ ไม่กดนวดจุด คลายเส้นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับรหัสหกเก้าครับพี่น้องนี่ครับเห็นไหมครับเบิ้งซื้อก็มีกำลังใจมีแห้งแล้วครับเป็นตาเศร้าครับนวดมองใดก็เศร้าขึ้นกันครับนี่มองนี่ไว้สำหรับไอ้นวดที่บ่ต้องการน้ำหนักหลายครับเนี่ย นวดเท้าก็ได้เด้อพี่น้องนวดเท้า เดี๋ยวผมนี่นวดให้เบิ้งครับวิธีใส่ผลิตภัณฑ์ครับราคานี่ สามร้อยหกสิบเก้าบาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับพี่น้องเนี่ยครับการซื้อขายก็เป็นการโอนต่างก้อนและส่งสินค้าตามที่หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีใส่งานครับพี่น้อง อันนี้คือ นวดขาด้วยครับพี่น้อง นวดขานี่นวดขา ถ้าพอต้องการน้ำน้ำหนักหลายก็เอาด้านนี้ครับ กดนวดขึงขาครับพี่น้อง นวด ด้านหลังขานี่ครับด้านด้านนี้ด้าน ด้านหลังครับเมื่อกี้นวดหน้าขานี่ครับตดกดนวดขึงคายครับพี่น้อง ถ้าต้องการน้ำหนักหลายนี่พี่น้องใส่สองมือเลยครับกดนวดขึงคายครับนี่ โอ้ยมีแห้งครับพี่น้องถ้านวดเองยังไม่ได้ถือบ่องทันทีเลยเด้อครับพี่น้องนวดเอง นวดแขนครับพี่น้อง ด้านนี้ที่ที่ลงได้ลึกครับด้านนี้ ถ้า ด้านนี้ก็เคลื่อนครับ ด้านนี้แบบซอบๆครับด้านซีตุ่มนะครับพี่น้อง ถ้านวดเท้าเด้อนวดเท้าครับพี่น้องเนี่ยวางกับพื้นเลย วางกับพื้นเลยนะพี่น้องเนี่ย เท้านี่ก็เหยียบไว้ครับเท้านี่ก็นวดเลยครับนี่นวดโอ้มีแหงครับที่เป็นโรคร้องช้ำนะครับเป็นโรคร้องช้ำนวดเพื่อสลายพังผืนครับ นวดกดนวดขึ้นคล้ายกันแล้วครับนี่ นวด นี่ครับโอ้ยมีแหงครับพี่น้องเลย พอนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยเครื่องประคบร้อนไฟฟ้าของบ้านสวนฉลองชัยแล้วครับ ครบสูตรเลยครับ โอ้มีแหงคักครับพี่น้อง มวนคักกระดาษกับกีบนี่ครับพี่น้องเดี๋ยว ผลิตภัณฑ์บ้านสวนฉลองชัยครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับมีอยู่หารายการนะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวที่เฮ็ดท่าออกกำลังกายบำบัดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เป็นโรคปวดหลังปวดเอว เป็นหลังแข็งครับเป็นหลังด้างหลังแข็งนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับผมเฮ็ดท่านี่แล้วได้ผลดีครับนะ แล้วก็ออกมาบอกพี่บอกน้องครับผมเฮ็ดอยู่สามอย่างนี่แหละครับพี่น้องคือออกกำลังกายบำบัดแล้วก็ นะบีบนวดครับใส่ไม้นวดกดจุดของคลายเส้นของบ้านสวนฉลองชัยแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย เครื่องประคบร้อนไฟฟ้าของบ้านสวนฉลองชัยครับเมื่อนี้เอาสองเอาสองท่าก็พอครับสองโรคครับพวกโรคปวดหลังปวดเอวครับเป็นโรคร้องช้ำครับ เท้าเป็นร้องช้ำนะครับพี่น้อง อันนี้สำหรับพี่น้องที่ปวดหลังปวดเอวเป็นหลังแข็งหลังด้างหลังแข็งหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยครับพี่น้องมีเก้าอี้ตัวนึงเนี่ยเก้าอี้เงอ เอากับที่ตั้งระดับอย่างก็ได้ครับเฮ็ดท่านี่เลยครับนั่งย่อๆลง ครับ เฮ็ดไปประมาณจาก ห้าสิบเที่ยครับเนี่ยหนึ่งแต่ว่าผมที่เฮ็ดประมาณจาก สิบห้าเที่ยก็พอได้ครับพี่น้องก็เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดไหวครับเพราะว่าถ้าเฮ็ดไปหลายเที่ยแล้วคลิปมันจะยาวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าดีครับมันที่ยืด อันนี้ท่านี่เป็นท่าที่ยืด กล้ามเนื้อหลังครับท่ายืดกล้ามเนื้อหลังตามด้วยนี่ครับพี่น้องเนี่ยตามด้วยท่าต่อไปท่าที่สองคือเอามือเท้านี่ครับเท้า กกขานี่แหละครับพี่น้องเลยครับผมที่เฮ็ดสิบห้าเที่ยก็พอได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวตามด้วยมือจับหัวเข่าเลยครับเนี่ยมือจับหัวเข่าแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าครับ ท่าต่อไปก็ตามนี้เลยครับเอามือจับ ข้อขานะครับมือจับนี่เลยครับ ดึงตัวลงให้ต่ำมากที่สุดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าครับ ต่อไปเอามือแตะพื้นเลยครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ ต่อไปเอามือมาจับที่นี่ครับ ที่หัวเนี่ยครับพี่น้อง ยืดกล้ามเนื้อหลังครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับแล้วด้วยตามด้วยท่านี่ครับพี่น้องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังล้วนๆเลยครับ แล้วก็มาตามด้วยท่านี้ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ ตามด้วยท่านี้ครับยื่นกล้ามเนื้อหลังด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าครับแล้วก็ ท่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเพชรซ้ายขวาเลยสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านหลังครับหลังส่วนล่างนะครับพี่น้อง ก็ที่ดีขึ้นถ้าเป็นหน่อยๆก็ที่หายไปเลยครับประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ถ้าเป็นหลายใช้เวลาแน่ครับประมาณสองสามเดือนครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ เดี๋ยวท่าต่อไปครับเป็นท่า โรครองช้ำครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับว่าจะเป็นไหนครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เป็นโรครองช้ำนะครับด้านซ้ายด้านขวาเลยก็ได้ที่กันครับพี่น้องนี่ เป็นที่เท่านะครับผมเป็นมาโดนเนี่ยนะครับเป็นอายุสามปีผมก็หายด้วยด้วยวิธีนี้นะครับมีออกกำลังกายบำบัดแล้วก็บีบนวดแล้วก็ประคบร้อนไฟฟ้าครับนี่ครับ ท่าแรกเนี่ยพี่น้องแยกขาออกประมาณหัวไหล่แล้วครับพี่น้อง แยกออกขาออกประมาณหัวไหล่ผมที่เฮ็ดประมาณสิบห้าเที่ยครับ ยืดยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนน่องครับเนี่ยแล้วก็สานกล้ามเนื้อไปในตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ พี่น้องที่มีบันไดหรือพื้นตั้งระดับก็เฮ็ดได้ครับตาม จัดแจงเอาตามตามเหตุการณ์ครับพี่น้องท้ายสองมาก็ขาชิดกันครับพี่น้อง เฮ็ดพี่เขาขาชิดกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ เป็นการยืดเหยียด กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อส่วนน่องนะครับนะ แล้วก็ท่าที่สามครับ ขาเดียวเลยครับพี่น้องขาเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สลับขาครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งครับพี่น้องที่เป็นโรครองช้ำนะครับอันนี้เป็นท่าออกกำลังกายบำบัด ยืดเหยียดส้นเท้าครับที่เป็นรองช้ำ เป็นด้านซ้ายด้านขวาก็เฮ็ดวิธีนี้แหละครับผมก็ ใส่วิธีนี้แหละครับผมเป็นมาสามปีครับโรครองช้ำก็หาย หายขาดเลยครับพี่น้อง ออกกำลังกายบำบัดบีบนวดแล้วก็ประคบร้อนไฟฟ้าครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งครับพี่น้อง คลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยมาแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบ้านสวนฉลองชัยนี่แหละครับพี่น้องนะ เมื่อก่อนนะพี่น้องนะผมนี่ก็เป็นสารพัดโรคด้วยกันครับเป็นโรคปวดหลังปวดเอวก้มหัวลงครับหลังแข็งครับแล้วก็เป็นโรคเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรครองช้ำด้านขวานะครับพี่น้อง ปวดหัวไหล่ปวดไหล่เนี่ยปวดแขนปวดข้อต่อต่างๆเนี่ยครับพี่น้อง แขนนี่ปวดระบมขับรถก็ยากนี่ครับพี่น้องต้องใส่มือนี่ มือมือมือนี่เป็นนี่ใส่มือนี่หลายแบบนี้ครับพี่น้องก็เบื้องสังเกตว่าที่เขาเนี่ยนะครับ ด้วยบ่เป็นที่บ่เป็นหมอนวดหมอหยังนะครับเขาที่เอาตัวอย่างมาจากใดว่าเขาก็เอาตัวอย่างจากด้านที่แขนเขาเนี่ย บ่เป็นนี่แหละครับด้านที่ที่มันดีนะเขาลองบีบเบิ่งมันบ่เจ็บได้ท่านบ่เป็นหยัง มันบ่เจ็บได้ครับนี่ด้านที่มันเป็นเนี่ยมันปวดมันนั่นเนี่ยมันเจ็บ มันจับน้อยเดียวมันก็เจ็บเลยเด้อพี่น้องพี่น้องก็ บีบนวดบีบนวดแล้วก็คลึงคล้ายแล้วก็ตามด้วยประคบร้อนครับมันก็ที่ดีขึ้น นะถ้าเป็นหลายก็จะใช้เวลาโดนเนี่ยอย่างน้อยก็ที่หายไปครับ คลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยนี่ก็ อยากให้พี่น้องสุขภาพดีคือจังตัวผมนะครับผมด้วยไว้ ห้าสิบห้าปีนะครับพี่น้องกลับมาแข็งแรงบึกบึนคือเก่าครับครับพี่น้อง มีมัดกล้ามตอนนี้ร่างกายแข็งแรงมากครับ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผลิตภัณฑ์อยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ก็สั่งซื้อสั่งจองเข้ามาครับเป็นการบริการโอนเงินก่อนแล้วก็ส่งสินค้าตามหลังครับพี่น้องราคาก็แจ้ง คือจังแจ้งไว้อยู่ในคลิปแล้วครับคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ